ด้วยรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีนโยบาย ที่จะขับเคลื่อน การใช้กัญชา เป็นด้วยวัตถุประสงค์ทางการแพทย์นะครับ กรม การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ ผ่านการปรับ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขและกฎกระทรวง ที่กำลังเข้าครม.นะครับวัตถุประสงค์เราต้องการที่จะ ให้มีการใช้กัญชาด้วยวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการจัด บริการต่างๆเนี่ยกรมได้ จัดระบบบริการที่จะให้มีแพทย์ ในการที่จะออกใบสั่ง การใช้กัญชาทางการแพทย์ และแนวโน้มในข้างหน้าก็จะจัดให้มี การฝึกอบรมสำหรับผู้ให้บริการการจ่ายจำหน่ายกัญชาให้มีความรู้ในเรื่องของ โรคที่จะใช้กัญชาทางการแพทย์แล้วก็ข้อระมัดระวังต่างๆในการใช้กัญชาทางการแพทย์ขณะเดียวกัน การเปิดร้านที่จะจำหน่ายกัญชาทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีการยอมรับจากพื้นที่ ลักษณะอาคารสถานที่ที่จะไม่สร้างผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยรอบๆนะครับเมื่อเราเดินไปถึงกัญชาทางการแพทย์ชัดเจนเนี่ย การปราบปรามการใช้กัญชาที่ไม่ใช่ทางการแพทย์นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็กรมก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ได้ประสานกับทางตำรวจเพื่อที่จะ ให้ตำรวจเป็นเจ้าพนักงานภายใต้กฎหมายคุ้มครองภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย ด้วยนะครับในการที่จะปราบปรามการใช้กัญชาหรือการจำหน่ายกัญชาที่ไม่ได้เป็นวัตถุประสงค์ทางการแพทย์นะครับ ดังนั้นการดำเนินงานในช่วงจากนี้ใน หนึ่งปีถึงสองปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมี ผู้ปฏิบัติงานทั้งในส่วนกลางคือกทมแล้วก็รอบๆกทมและส่วนภูมิภาคโดยเฉพาะแต่ละจังหวัดต่างๆเนี่ย ก็อยากจะให้มีการทำความเข้าใจแล้วก็ร่วมมือร่วมไม้กันในการที่จะ ปราบปรามการการจำหน่ายกัญชาที่ไม่ได้เป็น กัญชาทางการแพทย์นะครับสำหรับวัตถุประสงค์ทางการแพทย์นะครับดังนั้นก็เป็นเป็นการสื่อสารแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องนี้ครับ
ภายหลังจากการปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดประเภทห้าตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้กัญชาไม่มีสถานะเป็นยาเสพติดอีกต่อไปยกเว้นสารสกัดกัญชาที่มีปริมาณสาร ที เอช ซี เกินกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยน้ำหนักยังคงเป็นยาเสพติดอยู่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการควบคุมพืชกัญชาโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้พืชกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่งผลให้ผู้ใดที่ทำการศึกษาวิจัยสมุนไพรควบคุมหรือส่งออกสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าหรือจำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าต้องได้รับอนุญาตจากปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้อนุญาตตามพระราชบัญญัติดังกล่าวโดยปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการมอบอำนาจให้อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นผู้อนุญาตในส่วนกลางและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้อนุญาตในเขตพื้นที่จังหวัดที่รับผิดชอบ ดังนั้นการกำกับดูแลพืชกัญชาจึงอยู่ภายใต้กฎหมายสำคัญได้แก่ พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาโดยฉบับปัจจุบันประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทบัญญัติสำคัญตามพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือ มาตรา สาม นิยาม สมุนไพรควบคุม หมายความว่า สมุนไพรที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดให้เป็นสมุนไพรควบคุม จำหน่าย หมายความว่า ขาย จ่าย แจก หรือแลกเปลี่ยน และให้หมายความรวมถึงมีไว้เพื่อจำหน่ายด้วย ส่งออก หมายความว่า นำหรือส่งออกนอกราชอาณาจักร แต่ในปัจจุบันพบว่าการประกอบกิจการร้านจำหน่ายกัญชาในหลายพื้นที่ยังมีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับข้อกำหนดทางกฎหมายส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อการนำไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ โดยปลัดกระทรวงสาธารณสุขในฐานะผู้อนุญาตตามพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ มีอำนาจตรวจสอบบังคับใช้กฎหมายโดยมีกฎหมายระเบียบและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่สิบหก บัญญัติว่า ห้ามมิให้ผู้ใดศึกษาวิจัยหรือส่งออกสมุนไพรควบคุมหรือจำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากผู้อนุญาต หมวดที่ห้าในส่วนการให้อำนาจของพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นมีการบัญญัติไว้ในหลายมาตราดังนี้ มาตรา เจ็ดสิบสาม บัญญัติว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจ วงเล็บหนึ่งเข้าไปในสถานที่ใดๆในระหว่างเวลาทำการเพื่อตรวจสอบและควบคุมให้การเป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ วงเล็บสองค้นสถานที่หรือยานพาหนะใดๆในระหว่างเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกหรือในระหว่างเวลาทำการ ในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้และกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาได้จะมีการยักย้ายซุกซ่อนหรือทำลายเอกสารหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดและถ้าการค้นในเวลาดังกล่าวข้างต้นยังไม่แล้วเสร็จจะกระทำต่อไปก็ได้ วงเล็บสาม ยึดหรืออายัดบรรดาเอกสารหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี วงเล็บสี่สั่งให้บุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำหรือส่งเอกสารหรือหลักฐาน ในกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าถ้อยคำเอกสารหรือหลักฐานดังกล่าวมีประโยชน์แก่การค้นพบหรือใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์การกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ วงเล็บห้าสั่งให้บุคคลใดๆออกจากพื้นที่คุ้มครองสมุนไพรหรืองดเว้นการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบสาม ในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามวรรคหนึ่งให้บุคคลซึ่งเกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามสมควร มาตรา เจ็ดสิบสี่ ในการปฏิบัติหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ บัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปตามแบบที่รัฐมนตรีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา เจ็ดสิบห้า ในการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องดังนี้ ข้อที่สามให้กัญชาซึ่งเป็นพืชในสกุลแคนนาบิสวงแคนนาเบเชีย เฉพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุม ข้อที่สี่ ผู้ใดประสงค์จะศึกษาวิจัย ส่งออก จำหน่าย หรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก และผู้รับใบอนุญาตต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ผู้รับใบอนุญาตให้ศึกษาวิจัย ส่งออก จำหน่าย หรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า ต้องจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งที่มา การนำไปใช้ และจำนวนที่เก็บไว้ ณ สถานประกอบการ และให้รายงานข้อมูลนั้นต่อนายทะเบียน ตามที่อธิบดีประกาศกำหนด วงเล็บสอง ผู้รับใบอนุญาตให้ส่งออกสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า ต้องแจ้งรายละเอียดการส่งออกต่อผู้อนุญาตเป็นรายครั้ง ตามแบบที่อธิบดีประกาศกำหนด วงเล็บสาม ผู้รับใบอนุญาตให้จำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า ต้องจำหน่ายสมุนไพรควบคุมให้กับผู้รับใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก เท่านั้น วงเล็บสี่ การจำหน่ายและการส่งออกสมุนไพรควบคุมของผู้รับใบอนุญาต ต้องมาจากแหล่งที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวที่ดีจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก วงเล็บห้า ห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการสูบในสถานที่ประกอบการ เว้นแต่การจำหน่ายโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเวชกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ และหมอพื้นบ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีน ตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะ และผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพทันตกรรม ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยของตน วงเล็บหก ห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุม หรือสินค้าที่แปรรูปจากสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า ผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ วงเล็บ Vending Machine ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ วงเล็บเจ็ด ห้ามโฆษณาสมุนไพรควบคุมในทุกช่องทางเพื่อการค้า วงเล็บแปด ห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุม หรือสินค้าที่แปรรูปจากสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าในสถานที่ดังต่อไปนี้ ก วัดหรือสถานที่สำหรับปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา ข หอพักตามกฎหมายว่าด้วยหอพัก ค สวนสาธารณะ สวนสัตว์ และสวนสนุก การจำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าตามวรรคหนึ่งวงเล็บสามไม่รวมถึงกรณีการจำหน่ายสมุนไพรควบคุมให้กับบุคคลใดๆที่มีใบสั่งจ่ายโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเวชกรรม ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์และหมอพื้นบ้านตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนจีนตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะ ผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพเภสัชกรรมและผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพทันตกรรมเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ การสั่งจ่ายตามวรรคสองให้กำหนดจำนวนหรือปริมาณการใช้ตามความจำเป็นเพื่อการรักษาตัวเป็นการเฉพาะที่ใช้ได้ไม่เกินสามสิบวัน แบบรายงานที่อธิบดีกำหนดประกอบด้วย หนึ่ง แบบรายงานข้อมูลแหล่งที่มาและจำนวนที่เก็บไว้ของสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาวงเล็บพทยี่สิบเจ็ด สอง แบบการรายงานข้อมูลการนำไปใช้สมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาวงเล็บพทยี่สิบแปด สาม แบบการรายงานข้อมูลการนำไปใช้กรณีแปรรูปและจำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าวงเล็บกัญชาวงเล็บพทยี่สิบเก้า สี่ แบบการรายงานผลการนำไปใช้กรณีศึกษาวิจัยสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาวงเล็บพทสามสิบ ห้า แบบการรายงานข้อมูลการนำไปใช้ณสถานประกอบการกรณีส่งออกสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาวงเล็บพทสามสิบเอ็ด หก แบบการแจ้งรายละเอียดการส่งออกสมุนไพรควบคุมรายครั้งวงเล็บกัญชาวงเล็บพทสามสิบสอง เจ็ด แบบใบสั่งจ่ายสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชาวงเล็บพทสามสิบสาม กฎหมายเหล่านี้จึงเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับพนักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้รับมอบหมาย ได้ศึกษาเรียนรู้และนำไปใช้ในการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสถานประกอบการที่จำหน่ายกัญชาที่ได้รับอนุญาต และใช้อำนาจบังคับนำจับผู้จำหน่ายหรือสถานประกอบการที่ทำผิดกฎหมายต่อไป